โชค รถแห่ปล่อยเพลงมีเมียเมื่อพร้อมต้องบอกว่าล่าสุดงานเข้าเต็มๆโชค รถแห่หลังปล่อยเพลงใหม่เจอทัวร์ลงยับซึ่งโชค รถแห่ได้ปล่อยเพลงมีเมียเมื่อพร้อมได้เพียงสองวันก็เจอชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ว่าก๊อปทำนองเพลงของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือไม่โดยชาวเน็ตจำนวนมากต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายอาทิดนตรีคล้ายๆเพลงโสดแล้วนะของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดนตรีคุ้นมากค่ายเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเหมือนเพลงของน้องเจนนี่เลยอะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำนองคล้ายๆเพลงของเจนนี่เลยนะนี่มันทำนองเพลงของเจนนี่นี่ เอ็ม วี ก็ก๊อปคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าก๊อปทำนองเพลงของเจนนี่ไม่คล้ายละเหมือนเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำนองเอาของเขามาทำเพลงทำไมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำนองคุ้นหูมากเหมือนเพลงของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเลยอะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ